เชื่อไหมคะว่าขนตาที่ครูดผิวกระจกตาเนี่ยค่ะทำให้คนไข้มีอาการตาแห้งได้อย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะแล้วบางครั้งคนไข้กลุ่มนี้ค่ะถ้าจะมาผ่าตัดเราจะยังไม่ได้ผ่าทันทีค่ะต้องรักษาภาวะตาแห้งอันเกิดจากขนตาครูดนั้นก่อน สวัสดีค่ะแพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community ค่ะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงสาเหตุอันนึงที่สำคัญที่ทำให้คนเนี่ยมีตาแห้งแล้วสาเหตุอันนั้นก็เหมือนยาขมนะคะเกิดขึ้นที่ตาเราเองนั่นแหละค่ะก็คือว่าลักษณะของเปลือกตาที่อาจจะม้วนทำให้ขนตาม้วนแล้วก็มาครูดที่กระจกตาพอขนตาม้วนและครูดที่กระจกตาถ้าขนตาแข็งอาจจะทำให้เกิดแผลได้เลยนะคะหรือทำให้ผิวกระจกตานั้นเนี่ยถลอกหรือว่าเกิดภาวะที่แห้งนะคะคนกลุ่มนี้บางทีมาตรวจนะคะอาจจะยังไม่สามารถที่จะทำเลสิกได้ทันทีนะคะต้องรักษาก่อนวิธีการรักษาเนี่ยตั้งแต่ที่ต้นเหตุเลยค่ะบางคนเนี่ยอาจจะถูกสั่งว่าเนี่ยไปผ่า หนังตาเลยนะเพื่อที่จะทำให้ภาวะที่ครูดนั้นเนี่ยมันแบะออกมานะคะเกิดอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่มาเกิดการครูดที่กระจกตานะคะนอกจากการผ่าตัดแล้วรักษาที่ต้นเหตุแล้วปลายเหตุก็สำคัญคู่กันไปเลยค่ะคือจะต้องหยอดน้ำตาเทียมให้ถี่แล้วก็หยอดได้น้ำตาเทียมเนี่ยอาจจะเป็นทั้งฟอร์มของการหยอดแล้วก็ฟอร์มของการป้ายนะคะอันนี้จะมีบทบาทสำคัญมากในคนที่มีปัญหาขนตาครูดถ้าขนตานิ่มก็ดีไปแต่ถ้าขนตาแข็งเนี่ยค่ะจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะอันนี้ก็อยากให้มีการตรวจให้ดีแล้วก็ดูสาเหตุด้วยนะคะจะเห็นว่าสิ่งรอบตัวเนี่ยค่ะสำคัญมากเลยจะทำให้มันมีบทบาทต่อภาวะตาแห้งได้การตรวจตาโดยละเอียดก่อนการรักษาสายตาจึงมีบทบาทสำคัญมากนะคะต้องทำให้ดีนะคะแล้วก็แก้ไขที่ต้นเหตุก่อนที่จะผ่าตัดนะคะคราวหน้าเรามาพบกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการรักษาสายตาที่ Dr.Tulaya Community วันนี้ขอบคุณสถานที่อันงดงามนะคะของท็อปเจริญเลสิกเซ็นเตอร์นะคะลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ